เวลา 17:15 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ดาโชชัยริงโตเกนายกรัฐมนตรีราชอาณาจักรภูฏานและนาง ตาชีโดมาภริยาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐบาล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเคยเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏานอย่างเป็นทางการในฐานะพระราชอาคันตุกะของสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมีซิงเยวังชุกสมเด็จพระราชาธิบดีพระองค์ที่ 4 แห่งราชอาณาจักรภูฏานระหว่างวันที่ 23 ถึง 26 มิถุนายน 2534และพระบรมวงศานุวงศ์ของประเทศไทยได้เสด็จพระราชดำเนินและเสด็จเยือนราชอาณาจักรภูฏานหลายครั้งกับทั้งพระราชทานโครงการความช่วยเหลือด้านต่างๆอาทิด้านการพัฒนาเด็กและเยาวชนด้านการเกษตรด้านการแพทย์และสาธารณสุขเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวภูฏาน ประเทศไทยและราชอาณาจักรภูฏานถือเป็นมิตรประเทศที่ดีต่อกันมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดทั้งในระดับพระราชวงศ์รัฐบาลและประชาชนโดยประเทศไทยได้ให้ความช่วยเหลือด้านวิชาการและความร่วมมือเพื่อการพัฒนาขณะที่ราชอาณาจักรภูฏานให้ความสำคัญและชื่นชมความสำเร็จในการพัฒนาประเทศของประเทศไทย โดยเฉพาะการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งเป็นแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรไปปรับใช้ในการพัฒนาประเทศของราชอาณาจักรภูฏานซึ่งสอดคล้องกับทฤษฎีความสุขมวลรวมประชาชาติ Gross National Happiness ของสมเด็จพระราชาธิบดีพระองค์ที่ 4 แห่งราชอาณาจักรภูฏาน ปัจจุบันราชอาณาจักรภูฏานมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขคือสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมีเคเซอร์นำเกลวังชุกและมีดาโชชัยริงโตบเกเป็นนายกรัฐมนตรีตั้งแต่วันที่ 28 มกราคม 2567 เวลา 17:29 นาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางโกโลเน อัปปูหามิลาเคจเมนทะอิโนกาโกโลเนเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาประจำประเทศไทยซึ่งพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2564 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ โอกาสนี้นายสตีเฟน นิสานตะเสนานายเกคู่สมรสร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย เวลา 17:44 นาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยเจ้าหน้าที่และผู้แทนนักกีฬาทีมชาติไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานพระบรมราโชวาทในโอกาสที่จะเดินทางไปร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกครั้งที่ 33 ระหว่างวันที่ 26 กรกฎาคมถึง 11 สิงหาคม 2567 ที่กรุงปารีส สาธารณรัฐฝรั่งเศส ในการนี้พระราชทานพระบรมราโชวาทความว่า
การไปแข่งขันกีฬาในระดับนานาชาติ เช่นกีฬาโอลิมปิกนี้ นับว่าเป็นเกียรติ อย่างสูง ทั้งเป็นเกียรติแก่ประเทศและเป็นเกียรติแก่บุคคล กล่าวคือ การที่ประเทศไทยมีนักกีฬา ที่สามารถไปแข่งขัน ในกีฬา ที่ถือกันว่า เป็นนัดสำคัญที่สุดของโลก ก็นับ เป็นเกียรติแก่ประเทศ อย่างน่าภูมิใจ ส่วนเกียรติแก่บุคคลที่มาจากการ ที่แต่ละคน จะได้แสดงความสามารถให้เป็นที่ประจักษ์ ทั้งความสามารถทางกีฬา และการปฏิบัติงาน ที่เกี่ยวข้องกับหน้าที่ของตน จึงขอให้ ทุกคนรักษาเกียรตินี้ไว้ และตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ ในการแข่งขันอย่างเต็มกำลังความสามารถ ด้วยน้ำใจนักกีฬาและความเป็น มิตรไมตรีต่อทุกคน ทุกชาติ เพื่อเชิดชูเกียรติภูมิของชาติไทย ให้เป็นที่ประจักษ์แก่นานาประเทศชาติ ต่อไป
เวลา 17:57 นาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายจุนจิโอตะกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดพร้อมด้วยคณะกรรมการและผู้บริหารเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเครื่องจักรกลการเกษตรเพื่อพระราชทานแก่โครงการพระราชดำริต่างๆตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เวลา 18:01 นาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายกลินสารสินประธานคณะกรรมการบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนำนายโนริอากิยามาชิตะกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรถตู้เพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัย เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เวลา 18:08 นาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายอัศวินเตชะเจริญวิกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่และนางถาปณีเตชะเจริญวิกุลกรรมการรองผู้จัดการใหญ่อาวุโสกลุ่ม BJC Big C และคณะ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรถพยาบาลพร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2567